ไอ้ตัวแฮชใหญ่อยู่อยู่อยู่ตรงนู้นครับ ตรงครับอยู่ตรงนู้น เอไซ นี่นี่คือกล้องกล้องผู้โดยสาร
Information สามสิบแปดจุดสี่แต่เก่ามันแพงกว่านี้หลาย
หลายแสนเลยสามแสนผมว่า
ถ้ามันมัน
มันบ่ยาวมันบ่ยาวกันเลย เฮ้ย ผู้โดยสาร จะลงก็ต้องกด
ครับ
แกจะบอกว่ามันอัด ตอน แกเสียงก่อน
ไม่ครับ
ตัดหยาความเที่ยงแต่งตัว
มาเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ปกติผมพักอยู่หอนอกมหาวิทยาลัยนะครับ การเข้ามาเรียนก็จะใช้เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เข้ามา แล้วก็บางวัน มีเรียนเช้าบ่ายก็จะจอดรถไว้ที่ คณะนะครับ แล้วก็ไปเรียนบ่ายด้วยการใช้ บริการรถรางมมสนะครับ ก็การใช้บริการ ก็จะช่วยลดภาระทางด้านค่าใช้จ่าย แล้วก็มีความปลอดภัยแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใช้ฟรีครับ